สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตนะครับ xenonart.com ครับ หลังจากเราหมกมุ่นกับซัมซุงมาหลายคลิปติดต่อกันนะครับ นี้เรากลับมาที่โลกของ iPhone ของเรา เช่นเคยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า เรียกว่าอะไรนะ นักเลงคีย์บอร์ดอ่ะ โอ้แม่งช่องนี้แม่งอวยซัมซุงพอกูโพส iPhone ก็บอกช่องนี้แม่งติ่ง iPhone ตั้งสตินิดนึงครับ เราเล่นทุกตัวเพราะว่าเราซื้อเองรีวิวเองไม่ต้องอวยนะครับ แล้วต่อให้แบรนด์มันขายดีแค่ไหนเราก็ไม่ได้รวยตามมันด้วยเราก็ต้องหาเงินมาซื้อของมันใช้อยู่ดีฉะนั้น แล้ววันนี้นะครับเราก็มากับ <laughs> นี่ครับ case จาก 425 degree นะครับ ซึ่งวันก่อนเราออกรีวิวไอตัว case ของ S21 Ultra ไปแล้วนะครับ แต่ว่า iPhone ต้องบอกเลยว่า คุณวีนะครับส่งมาให้ เยอะเยอะยิ่งกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นรีวิวแกะกล่องลองใส่สไตล์พี่อาร์ตนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เร็วๆ แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะลุย ตัวแรกมาครับ odyssey นะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max นะครับ รองรับ 5G No Signal Loss นะครับเขาบอกไว้เป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม case iPhone เกือบทุกยี่ห้อนั้นจะต้องโปรโมทด้วยจุดนี้นะครับ ตัวนี้ความเจ๋งความเก๋ของมันนะครับ คือมันเป็น case ที่นอกจากการกระแทกแล้วนะครับ เขายังมี อุปกรณ์นะครับมาให้เราด้วยนะครับ case ตัว case นั้นอุ้ยเก๋ว่ะเลิศเลยนะอ๋อเดี๋ยวราคานะจะขึ้นให้ มุมนี้แล้วกันนะ ตัว case ด้านหลังเป็นแบบใสนะครับ ด้านข้างเนี่ย เป็นแบบนิ่มนะครับ พร้อมทั้งตัวสีน้ำเงิน anodize นะครับ สวยงาม สามารถใส่มือถือเข้าไปได้อย่าง ง่ายดายนะครับ แล้วก็ case ทั้งหมดที่ทาง 425 degree ส่งให้ผมในคราวนี้มารีวิวนั้น ไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับ ว่าจะต้องชมต้องอวยแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ ตามสไตล์พี่อาร์ตนะครับ และทั้งหมดนะฮะก็เป็น case ที่กันกระแทกนะครับระดับ 2 ดาวขึ้นไปตามมาตรฐานของ 425 degree กลับมาที่ตัว odyssey นะครับ เจ๋งมากคือมีหูคล้องนะครับ สามารถเนี่ย เกี่ยวแล้วก็ไปคล้องกับอะไรก็ได้ นี่เห็นไหม คล้องคอนะครับ มีสายคล้องคอมาให้ เก๋ๆนะฮะนี่ สวยงามเนาะ ตัว case นะครับ ด้านหน้า เป็นขอบ น่าจะเป็นซิลิโคนมาไม่แน่ใจเรียกไม่ถูก นะครับ สูงกว่าตัวกันรอยกระจกที่ผมติดอยู่เล็กน้อย ด้านหลังตรงชุดกล้องนะครับ จมไปกับตัว case เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความ แข็งแรงนะครับ ทนทาน การชาร์จ MagSafe ติดเข้าไปพัว ชาร์จขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชาร์จแล้วนะจ๊ะตัวนี้โอ้ยโล่งอกตกใจนะครับ เป็นที่ผมเองนะไม่ได้เป็นที่ตัว case นะจ๊ะ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้คนรู้จักกันดีนะครับ mous ครับที่เป็นลาย Kevlar ทุกๆปีนะครับ เก๋มากๆ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีเหมือนกับกำมะหยี่มานิ่มๆ สวยงามแล้วว่ารองรับนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยขูดที่เกิดขึ้นตัวด้านหลังของเครื่องของเรานะครับ ใส่เข้าไปพัว นี่ มาแล้วครับแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทานทั้ง3ทุกๆด้านนะครับทั้ง4ด้านตัวกล้องนั้นจมไปกับตัว case นะครับเช่นเดียวกันขอบของ case นั้นแอบยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับยกแบบเนียนๆ เหมือนมัน slide curve ขึ้นมานิดนึงเห็นไหมเห็นไหมไม่รู้โฟกัสหรือยังโอเคนี่นิดนึงตัวปุ่มครับคลุมเป็นอย่างดีนะครับตัวปุ่มปิดเสียงนั้นก็ ลึกกำลังดีอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ลำบากมากนะครับกับเล็บสั้นๆของผม ด้านล่างนะครับเรียบร้อยสวยงามดีด้านข้างมีรูร้อยสายโทรศัพท์นะครับตัว case แอบลื่นนิดนึงนะขอบ่น แต่ก็โดยรวม feeling นะครับพรีเมียม เหมือนเคยนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับแท้ MagSafe แปะเข้าไป พัวผิดด้าน ปิดเข้าไปพัว พัวอยู่ไว้ MagSafe โอเค MagSafe MagSafe save ไหมจะ save ไหมโอเค save ได้นะครับแต่จะต้องวางลงไปนะฮะหลุดได้แล้วแต่ว่ายกขึ้นมาหลุด ดูดบ้างไม่ดูดบ้างไว้เอาไงวะเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่นะประมาณนี้ข้ามไป อึ๊บ ตัวต่อไปนะครับ casemate นะครับแบรนด์ที่อยู่คู่กับ iPhone มาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ iPhone รู้สึกจะเป็น 3GS มั้งหรือ 3G ไม่รู้ที่เป็นเครื่องหิ้วแล้วก็ case ก็หิ้วเหมือนกันในนี้รุ่น Twinkle Umbra ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้รองรับการตกสูงถึง 10 ฟุตด้วยกันนะครับกับ casemate ตัวนี้เป็นวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งออกไม่วิ่งเป็น glitter สีทองนะครับ เราเป็นเครื่องสีขาวพอดีนะครับสวยงาม การใส่ไม่ยากนะใส่ไม่ยากแล้วก็ ตัวเครื่องนะครับมีการยกที่ด้านหลังนะครับทั้ง4มุม เพื่อที่จะวางลงไปแล้วเนี่ย ตัวหลังนะครับจะไม่ไปสัมผัสกับตัวพื้นผิวนะครับทำให้ผมว่าลดรอย ขนแมวได้เยอะทีเดียวตัวกล้องนะครับ จมไปกับตัว case ด้านข้างปุ่มเปิดปิดนะครับก็ตื้นดีฮะไม่ได้ลำบากมากนะในการใช้งาน ปุ่มต่างๆเข้าถึงนะครับได้โดยง่าย สวยงาม MagSafe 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 Save ได้นะครับแต่ว่ามันจะ ดูดยากนิดนึงนะครับเป็นตามประษาของ case ที่การกระแทกส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าวางลงไปมันก็จะได้นะ ซึ่งอนาคตนะครับเชื่อว่าแบรนด์พวกนี้เนี่ยน่าจะทำ case ที่รองรับ MagSafe ได้มากกว่านี้ซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินนะครับให้กับ Apple เหมือนกันใช้ MagSafe ของเขาโหจริงๆ <laughs> pitaka นะครับแมนแบรนด์ดีๆเจ๋งๆที่เป็น Kevlar ทุกปีปีนี้เป็นอะไรหนอ อ๋อโอเค ภาพนี่ไง pitaka บางเบา Kevlar แท้ๆนะครับ Kevlar ได้แท้ๆเนื้อเนียนๆเนี่ยดูที่ Kevlar หน้า Kevlar หลังนะโอ้โหสวยมากๆแล้วก็ตามสูตรของ pitaka นะครับ pitaka นะฮะแนบ จัดๆเลยอ่ะคือแทบไม่เพิ่มความหนาของตัวเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ฟาดโต๊ะนะเพราะว่าเรา <laughs> เสียดาย ความสวยของมันและความไฮโซของมันนะครับปุ่มด้านข้างนะครับเปิดวาล์วนะครับ ตามสูตร ของ case ที่เป็น Kevlar แท้ๆเพราะว่ามันจะคลุมหมดไม่ได้หรอกนะครับเป็นไปไม่ได้ อันนี้ work มากๆแล้วเชื่อว่า MagSafe คงจะติดหนับเลยแหละ เนี่ย MagSafe อันนี้อยู่จัดๆเลยนะ แต่ทำงานยังอ่ะทำไมเงียบไป ทำไมติดอยู่แล้วมันไม่ติดวะ อ่ะมาแล้วมาแล้วติดสูงไปนี่ นะครับ MagSafe ทำงานได้ดีแล้วก็ด้วยความที่บางเนี่ยทำให้มันติดอยู่เลยนะครับสบายใจหายห่วงได้สำหรับคนที่วางแล้วไม่แม่นต่อไปนะครับที่เราจะรีวิวกันวันนี้คือ Gear 4 นะครับก็เป็นแบรนด์เทพอีกหนึ่งแบรนด์เหมือนกัน รองรับการตกจากความสูงถึง5เมตรด้วยกันนะครับโอ้โหอันนี้โหดมากโหดจัดประหลัดบอก จัดการแกะฟับ สวยข้างในสีส้มเก๋มาก เป็นสีดำนะครับที่มีลาย pattern นะครับสวยงามนะครับรองรับการตกถึง5เมตรด้วยกัน นี่เลย เฮ้ย สวยงามนะครับคือมันจะไม่ดำสนิทมันจะดำแล้วมันจะมีแถบสีส้มนะครับเพิ่มความเก๋ของตัวเครื่อง case สไตล์นี้ผมว่าเครื่องสีอะไรก็ใส่สวยนะครับหายห่วงได้การกันตกการกระแทกนั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าตัว case นะครับค่อนข้างยกนะครับจากตัวกันรอยพอสมควรนะครับเห็นไหมฮะมุมจะยกเล็กๆส่วนด้านหลังนะครับตัวกล้องจมไปกับตัว case นะครับถึงเวลาสำคัญในการใช้ MagSafe กันแล้ว ภาพ เดี๋ยวนะ อ้าวที่ชาร์จซัมซุงมา อ้อ ชาร์จแล้วจ้ะต้องรอปั๊บนิดหน่อยนะครับชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว เหมือนกับครั้งแรกเด็กมันไม่เคยปะ แต่ว่า MagSafe มีปัญหานะครับ ตัวต่อมาพระ Solid Suit นะครับของ rhinoshield นั่นเองรองรับการตกถึง 3.5 เมตรด้วยกันนะฮะนี่ก็สวยงามอีกแบรนด์หนึ่ง นี่ก็เป็น case เฮ้ยตัวนี้บางนะบางใช้ได้นะครับตัวขอบมันจะมีโลโก้ rhinoshield ตัวเล็กๆนะฮะ เป็น case สีดำได้นะครับไม่ต้องบอกรู้ด้านในนะครับจะมีลาย pattern เอาไว้เพื่อรองรับแรงกระแทกครับแน่นอนนะครับ case วันนี้เรารองรับแรงกระแทกทุกตัวนะครับผมนี่เลย ขอบตัวนี้ค่อนข้างยกนะครับ ยกกว่าหลาย ๆ ตัวที่เราแกะมานะครับ ในขณะที่ตัว case นั้นมีความบางกว่า ตัวกล้องนั้นแน่นอนนะครับ จมไปกับตัว case นะครับ มีคลุมปุ่มทุกปุ่มอย่างเรียบร้อยนะครับ มีรูร้อยสายคล้องนะครับ ใครยังชอบใช้สายคล้องโทรศัพท์อยู่ สบายใจได้นะครับ wireless charge แบบตั้งพับ ชาร์จปกตินะครับ อ่ะได้แล้วครับเฮ้ยอยู่ดีว่ะอันนี้อยู่ดีอยู่ดี เอ้ย การแกะrhinoshield นะครับแนะนำให้แกะจากทางด้านล่างนะครับ จะแกะง่ายกว่าด้าน จะแกะง่ายกว่าด้านบนนะครับ ตัวต่อมานะครับ Pelican โคตรโหดนะครับ กับShield นะครับ G10 Military Standard นะครับ 810G รองรับการตกถึง 6.4 เมตร คือสายอารมณ์เสียสายวู่วามเนี่ย ทะเลาะกันแล้วต้องขึ้นโทรศัพท์เนี่ย จัดตรงนี้ไปเลยครับ Pelican Shield นะครับ ซึ่งมันมาพร้อมกับที่เหน็บเอวแล้วก็ หมุนได้นะครับ biker rider ต่างๆ หรือว่า hiker นะครับ น่าจะเหมาะกับ case ตัวนี้นะครับ สามารถเหน็บเข็มขัดก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปเหน็บกับกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายได้หมดนะครับ เวลาคุณไปปีนเขาคุณไปวิ่ง คุณไปออกกำลังกาย คุณไปทำกิจกรรม adventure ต่างๆนะครับ ตัว case ดูแบบว่า โอ้โห โหดมากอะ การใส่ของ Pelican ตัว Shield นะครับ เปิดสลักนะครับ ทั้ง 3 ด้านออกมาให้ครบนะครับ นี่ ใส่เครื่องเข้าไปฟราบ เฮ้ย อันนี้แบบถึกอ่ะ อันเนี้ย สายบูน่าจะชอบ คือโมโหใครเอาเนี้ยหยิบปลาหัว มี 7-8 เข็มอะสุดมากอะไม่กล้าเคาะเลยผมกลัวโต๊ะพัง ตัว case นั้นขอบยกออกมาเนี่ย จากหน้าจอเนี่ยมี 3-4 มิลน่ะ 3 มิลน่ะ คือยังไงก็ไม่โดนน่ะ ตัวกล้องนะครับ จมหายวับไปกับตานะครับ ตัวกล้องนี่ไม่ต้องห่วง คือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตกลงมาเนี่ย ก็ไม่พัง ใส่ case เข้าไปฟ้าบนี่พึบนี่ คือดีงาม มากมายนะครับ ใส่ได้ทั้งสองด้านด้านหน้าและด้านหลัง ชาร์จไร้สายแบบตั้งนะครับ ที่ไม่ใช่ MagSafe ไม่ชาร์จ ชาร์จแบบ MagSafe อย่าได้หวัง <laughs> อย่าได้หวัง เฮ้ย ได้เว้ย ได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ได้เว้ย แต่ก็นิดนึงไหมเดี๋ยวนะ คือคุณต้องโคตรแม่นน่ะ ต้องแม่นจริงๆ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ MagSafe นะครับ ใช้แท่นชาร์จที่เป็น Third Party นะครับ วางลงไปเนี่ย ชาร์จปกติดี วางอย่างเงี้ยง่ายกว่า ง่ายกว่า MagSafe ที่มันไม่ดูดไงพอมันไม่ดูดเนี่ยมันก็เลยจะหามุม ยากนิดนึงแต่ว่าตัว case นะครับปุ่มกดนั้นกดง่ายทุกปุ่มนะครับสบายมากแล้วก็ ตัวปุ่มปิดเสียงนะครับมีฝาปิดให้ด้วยนะ ค่อนข้าง work ทีเดียวนะครับแล้วก็เวลาชาร์จแบตก็ต้องเปิดรูนี้หรอแล้วก็เสียบชาร์จเข้าไป อ่ะ ต่อไป casemate นะครับ Tough Clear Case ครับ Drop Protection ป้องกันนะครับรองรับการตกสูงถึง10 เมตรเอ้ย10 ฟุตนะฮะหรือ3 เมตรด้วยกันนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับมีความใสแล้วก็มีความหนาที่ไม่หนาจนเกินไปแต่ก็รองรับนะครับการกระแทกเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับกับ casemate Clear Tough นะครับ แทนชาร์จได้ปกติ MagSafe อ่ะเฮ้ยโอ้โหอยู่เลยได้เลยนี่โอ้โห อันนี้ง่ายแล้วก็อันเนี้ย คือโยนได้เลยอ่ะเพราะว่าตรงนี้รีวิวมาหลายหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นขอบยกนะฮะ ส่วนด้านหลังนั้น ตัวกล้องนั้นจะ flush นะครับหรือว่าจะจมไปกับตัว case ซึ่งตัว case ของ casemate ตัวนี้นั้น ขอบของกล้องเนี่ยมันจะเป็นมีร่องใช่ไหมรองรับการกระแทก ได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับถือจับแล้วมันไม่เทอะทะเท่าไหร่นัก ตัวสุดท้ายนะครับของนี้คือ casemate ตัว Tough Clear Plus นะครับรองรับการตกสูงถึง15 ฟุตหรือว่า 4.5 เมตรนะครับ ตัวนี้นั้นก็จะเป็น case ใสนะครับเช่นเดียวกับตัว Clear ธรรมดานะครับตัว Clear Plus ก็คือสูงมากกว่าดังนั้นตัว case นั้นด้านขอบข้างจะมีกระดูกงูนะครับเพื่อกระจายแรงกระแทกนะครับตัวมุมนะครับจะมีขอบยกต่างหากเหมือนมีขาเนี่ย4มุมเลยเรียกว่าระวางลงไปแล้วเนี่ยตัว case จะไม่ไปกระทบกับตัว พื้นโต๊ะแต่อย่างใดนะครับ นี่ ถือแล้วตัวนี้จะถือแล้วดูถึกกว่าตัวนี้มันจะอ้วนกว่าหนากว่านะครับแต่ว่าแน่นอนครับปกป้อง ได้มากกว่านะครับด้านหน้าของตัว case นั้นก็ ปกป้องนะครับโทรศัพท์คุณได้อย่างปลอดภัย เช่นเดียวกัน ฮ่าเหนื่อยแล้วอ้อลืม ลืม wireless charge ป้าง ชาร์จนะครับ MagSafe MagSafe ชาร์จนะครับ อยู่ดีนะครับแต่ว่าต้องวางแม่นๆหน่อยมันจะไม่เหมือนตัวเคลียร์ธรรมดาที่จะดูดติดเลยที่จะแบบนิดนึงไหมพอได้นะพอได้ หล่นแล้ว ก็ โอ้ case แกะแล้วลองใส่เยอะมากๆนะครับลองจนเจ็บนิ้วไปหมดเลยแต่ว่าจะหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะมีความสนุกสนานกับการดู case ต่างๆต้องขออภัยว่า case เยอะแล้วก็อยากให้คลิปมันสั้นเผื่อคน case นี้ไม่ชอบ case นี้จะได้ดูกันไปแบบเร็วๆนะครับส่วนถามว่าชอบตัวไหน เลือกยากมาก แต่ที่ชอบ pitaka นะครับใครเป็นสายรถแต่งเนี่ยคงจะชอบอะไรที่มันเป็นคาร์บอนเนี่ยแล้วเป็นคาร์บอนด้านเนี่ยแม่งกำลัง in trend เลย แต่ถ้าเกิดสาย minimalist นะครับผมชอบ in case นะครับแล้วก็สายแบบ สายห้อยคออ่ะผมชอบอันเนี้ยเนี่ยodyssey เนี่ยตัวนี้ชอบมากแล้วก็ตัวนี้ลูกชายเห็นแล้วลูกชายบอกลูกชายจองนะฮะ ก็ต้องตบตีกันผมก็อยากได้เหมือนกัน และเป็นอะไรที่มันไม่หนัก แล้วก็จริงๆทั้งหมดที่รีวิวมาเนี้ยคือตัวนี้ก็ดีนะ casemate ตัวนี้ก็ดี Gear4 ก็ดี odyssey ก็ดีคือดีดีงามไปหมดเลยเนี่ย mous นี่ก็ work mous นี่ก็อยู่คู่กับ iPhone มาไฮโซมาตลอดเวลาหลายปี ดีทุกตัวนะครับชอบตัวไหนอยากดูตัวไหนอีกนะครับย้อนกลับไปดูแล้วไล่มาดูใหม่ได้ค่อยๆเปิด slow motion ให้เราดู case ว่ามันพึงพอใจแค่ไหนอยู่บน iPhone เราแล้วเป็นอย่างไรบ้างรองรับ MagSafe หรือว่า Wireless Charge ตัวไหนอย่างไรบ้าง สนใจนะครับแน่นอนนะครับไปซื้อได้ที่ 425degree นะครับเพราะพี่อาร์มไม่ได้เปิดร้านขายของนะฮะแต่ทาง 425degree นั้นมอบโค้ดส่วนลดให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของพี่อาร์ตนะครับ Lifestyle IT กับพี่อาร์ต xenonart.com นั้นได้ลด 12% นะครับใช้โค้ด xenonart425 นะครับไปที่เว็บ 425degree.com นะครับผมทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างในกล่องแคปชั่นของคลิปนี้นะครับกดซื้อกันได้เลยแล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 28โอ้ยเหนื่อยว่ะพูดเหมือนคนบ้า ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 เหนื่อยมากคนดูเหนื่อยหรือยังคนพูดเหนื่อยแล้วไม่เอาละไปแล้วสวัสดี บายแวบ นี่ก็เป็นมุกดัดหลังของพี่อาร์ตนะครับใครที่เคยเล่นมุกนี้มาแล้วก็คงจะรู้กันดีอยู่ เราจะดัดหลังคนที่ดูเราไม่จบเราเสียใจเราพูดเยอะเราถ่ายเนี่ยเราตัดต่อนานมากเลยแล้วก็ดูเราไม่จบแล้วก็ปิดคลิปเราหนีไป ใครที่จนจบนะครับคุณเอารางวัลไปเลยนะครับ case ที่ผมจะขึ้นรูปให้นะครับมีเบอร์ต่างๆมากมายนะครับคุณชอบ case ตัวไหนนะครับอยากได้ case ตัวไหนซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นของ 12 Pro Max นะครับรุ่นอื่นๆไม่มี แจกครับเอาไปเลยฟรีๆแต่มีค่าส่ง50 บาทเพราะมันเยอะไปตัดต่อก็เหนื่อยแล้วพูดก็เหนื่อยแล้วนะครับรีวิวนี้ก็ฟรีนะเขาก็ไม่ได้จ้างผมมานะเขาแค่ให้ของเรามาแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้เพื่อนๆนะครับฉลองวันตรุษจีนนี้นะครับ50 บาทค่าส่ง case ฟรีนะครับคอมเมนต์ได้ว่าชอบ case รุ่นไหนนะครับตั้งแต่วันที่ออกคลิปนี้นะครับ24 ชั่วโมงนะครับ ครบ 24 ชั่วโมงเพราะว่าปิดรับนะครับ และจะประกาศผู้โชคดีนะครับ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 2 ทุ่มที่หน้าเพจของผมนะครับ เพราะว่าประกาศอะไรง่ายกว่า ประกาศชื่อแล้วใครมีชื่ออยู่ในนั้นไป inbox นะครับ หาผมแจ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อจะส่งของได้แล้วผมจะแจ้งเลขที่บัญชีเพื่อจ่ายค่าส่ง 50 บาทให้ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับ case ดีๆ จาก 425 degree ครับ สวัสดีอีกรอบ หรือต้องใบคนละข้างก็จะได้ไม่เบื่อ bye